สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ช่อง Thanyarat Channel นะคะ ก็วันเดิมนะคะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวกระดาษโน้ต โพสต์อิท นะคะ ที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนะคะ ก็จะมีเยอะนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็คือเราจะใช้กล้องหน้านะคะ ก็จะได้เห็นเราด้วยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูก่อน อันนี้อันแรก นี่มันมีเยอะมากทุกคนมาเดี๋ยวเราจะรีวิวค่ะ แล้วก็บอกพิกัดบางส่วน <laughs> เพราะว่าบางส่วนแล้วก็ได้ อันนี้เราไปเจอมานะคะ จากอ่า มันอยู่นานมากนะ อันนี้คือแบบอยู่นานมากแล้ว แล้วก็อันนี้เพื่อนให้นะคะ เพื่อนให้ อันนี้เพื่อนให้ เป็นตารางนะ แต่ใช้เยอะไปหน่อย เหลือแค่สองอันสอง อันนี้มีสีเหลืองกับสีเขียวนะคะ นี่ เหลืองกับเขียว ที่จริงมีเยอะกว่านี้นะ แต่ <laughs> อันนี้เป็นรูปไอติมนะ อันนี้เรามาติดเองนะคะ จะได้เป็นสัญลักษณ์ของเรา มันจะเป็นโพสต์อิททุกคน ซื้อมาจากมิสเตอร์
ให้ดีว่าจะกินมาม่าหรือว่าจะกินโจ๊ก
ดี ไอวาย โจ๊กทำไม่เป็น ก็คือแบบ มันดีมากอ่ะ อันนี้ซื้อจาก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะ มันก็จะเป็นกระดาษแบบนี้นะ กระดาษโน้ตมีกาวหรือเรียกสั้นๆว่า โพสต์อิท นะคะ ทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปดูอันต่อไปฝากติดตามด้วยนะ ถ้าใครติดตามเนี่ย เราจะแบบดีใจมากแล้วจะ แบบ ช่วงนี้เราอัพบ่อยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบว่างเนาะ ตอนตอนอ่า คือเราเปิดเทอมแล้วนะ ตอนเสาร์อาทิตย์นะคะ เราจะมาลงบ่อยหน่อย แล้วก็อันนี้ซื้อมานะคะ ปึกหนึ่งยี่สิบบาทนะ ก็ใช้ไปหลายแผ่นอยู่นะคะ ไม่หลายแผ่นหรอก ส่งของมาให้เรารีวิวได้นะคะ อันนี้จะเป็น <laughs> ซื้อมานะคะ ซื้อมา อันนี้คือซื้อมา นี่ซื้อมา อันนี้ก็ซื้อมา นี้นะคะก็จะเป็น เหมือนเดิมค่ะ ก็เราก็มาติดเองนะ นี้จะเป็นขนมปังนะคะ โอ้ แล้วก็เป็นรูปพีชนะคะ อันนี้สายรุ้งนะคะ แล้วก็จะเป็นดอกไม้นะ คือเราก็ขายของนะ แต่ไม่ได้ขายกระดาษโน้ตอะไรแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็ซื้อมานะคะ ในกล่องสุ่ม อันนี้พี่เราให้นะคะ นี่เป็นลายนี้ โอ้ย นี่เป็นลายนี้เห็นไหม กล้องโฟกัสด้วย ตอนนี้กล้องโฟกัสแล้ว ส่วนอันนี้จะเป็นลายเด็กผู้หญิง อันนี้นะคะก็จะเป็น checklist นะที่แม่ค้าเขาส่งมาให้ รีวิวนะคะ มีหลายอันมากแต่เราใช้ไปเยอะแล้วนะคะ แม่ค้าใน Facebook นะคะเขามาให้รีวิว ส่วนนี้คือร้านนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็คือเราสั่งกล่องสุ่มมาได้นี้ด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ย จะเป็นกระดาษแบบนี้นะคะ คือเขาปริ้นเอาอ่ะทุกคน เพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ อันนี้อันนี้มันก็ใหญ่เกินไปนะ ทุกคน อันนี้อันนี้คือแม่ค้าเขาส่งมาให้รีวิวนะคะ คือไม่ได้อัดให้นะทุกคน เพราะว่า แบบอัดให้แต่แม่ค้านะ เพราะว่าลืมลง <laughs> อันนี้เป็นสติกเกอร์ชิ้นนะคะ อันนี้ก็มีคนแถมมา แถมมารีวิวให้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ ของแถมนะคะ ของแถมของแถม แล้วก็ของแถมเต็มเลยนะ ร้านนี้คือดีมากนะคะ ของแถม อันนี้ก็ แถมมานะคะ อันนี้ก็ซื้อมา อันนี้ก็ แถมมาเหมือนเดิมนี่อันนี้แถม อุ๊ย อันไม่ใช่ อันเนี้ยก็ซื้อมา เพราะอยู่ในกล่องสุ่ม อันนี้คือแถม เนี่ยทุกคนมันใหญ่กว่าปกติมาก เพราะมันปริ้นพอเขาแม่ค้าปริ้นมา เนี่ยทุกคนเห็นป้ามันใหญ่กว่าปกติ คือ ค่าส่งก็สามสิบบาท อันนี้น้องเราให้นะคะ แล้วก็มันเยอะมาก อุ้ย อุ้ย สติกเกอร์มาอยู่ในนี้ได้ยังไง ที่เราบอกว่าสติกเกอร์ อยู่อีกอันนึง อันนี้ก็ได้มานะคะ แม่ค้าเขาแถมมา แล้วก็อันนี้พี่เราให้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ คือแบบ มันจะเยอะอะไรขนาดนั้น
โอ้โห นมมังกร
โอเคนม นมวางไว้ให้พี่เลย อันนี้ก็คือน้องสาวเรานะคะ ชื่อน้ำขิงนะ อันนี้ชื่อใบพลู อันนี้ชื่อน้ำขิงนะคะ
ทำอาหารอยู่
ทำอาหารให้เราด้วยนะ น่ารักมาก อันนี้ก็คือแม่ค้าส่งมาให้รีวิวเหมือนเดิมนะ คะก็แบบร้านไหนอยากให้เรา โอ้ รีวิวก็บอกมาได้นะคะ มัน อันนี้ อันนี้คือเพื่อนให้ ส่วนอันนี้คือร้านที่เขาปริ้นมา เก่งมากวางไว้นี่ก่อนเลย อันนี้คือเขาแถมมาให้นะคะ ร้านที่เราไปซื้อนะ อันนี้คือขอเพื่อน รอเล่นเพื่อนให้เพื่อนให้
หนูทำอาหารให้กินอะไรบ้าง
ใช่ น้องเราทำอาหารให้กินคือโจ๊กนั่นเอง
โจ๊กกับนม
ใช่โจ๊กกับนมช็อกโกแลตนะคะ นมช็อกโกแลตคือมีแล้ว
กินน่ะอยากกินโจ๊กขอชิมหน่อยนะ
ได้ได้ คือมันเต็มโต๊ะทุกคน มันเต็มโต๊ะ คือมันจะเยอะอะไรขนาดนั้น มันเยอะมาก มันเยอะแบบเยอะแบบเยอะมากอะ
อืมมาลองชิม
เป็นกลอง เดี๋ยวเราต้องเก็บอันนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนดุ
ใส่ให้แล้ว
แป๊บนึง แป๊บนึง โอ้โห ตรงนี้ฝุ่นเยอะ
เป็นไงบ้าง
อร่อยอืม
อันนี้ใส่น้ำมือร้อนหมดเลยเนี่ย
เราจะขออนุญาตเก็บนี่นี่นี่ทุกคนรู้เลยว่าปริ้นมานะเพราะว่ามันมีสีตกค้าง อันนี้คือของจริงนะคะที่ร้านอื่นเขาแถมมา แล้วอันนี้คือสิ่งที่เราได้ค่ะเขาปริ้นมา เนี่ยมันคนละขนาดกันเลย คือแบบ ไม่ค่อยโอเคแต่ก็ได้นะคะก็มันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะกับแบบนี้ ถ้าใครจะให้รีวิวเนี่ยขอแบบดีๆนะคะจะรีวิวให้แบบเต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นน่ะอันนั้นคือไม่ได้รีวิวให้นะแล้วก็ไม่ได้ส่งไปให้แม่ค้าเขาด้วยเพราะว่า กล่องเนี่ยมีการแบบยับยับมาเลยนะคะก็ไม่ได้แถมไม่ได้แถมอะไรมาให้เลยไม่ได้แถมอะไรมาเยอะขนาดนั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเก็บก่อน คือก็ดีแหละค่าส่งก็สามสิบห้าเอ้ยค่าส่งสามสิบบาทถ้าแม่ค้าได้ฟังก็ขออภัยด้วยนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะ อย่าโกรธกันนะคะ
ขอไปแล้ว
เดี๋ยวขอของ
หนูป้อน เหมือนหนูป้อนเด็กเบบีอะเป็นแบบน้องน้องหนู
แต่อันนี้คือน้องเรานะคะ คือกระดาษโน้ตโพสต์อิทคือเยอะมาก
อร่อยอะทำไมไม่รู้
นี่ ก็ เดี๋ยวจะมารีวิวสติกเกอร์ต้องอีก อี พี นะเพราะตอนนี้เจ็ดนาทีสี่สิบเก้านาทีแล้วห้าสิบนาทีโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย แล้วก็จะมารีวิวเทปรีวิวสติกเกอร์รีวิวปากการีวิวโอ้โหเยอะแยะไปหมดเป็นโต๊ะเรานะคะก็มีรีวิวไฮไลท์อะไรแบบนี้
แม่คุณพ่อเรียก
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
กด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย